ปมตุ๊กกี้ไม่ได้เข้าแก๊ง ‘ชมพู่-แตงโม กลายเป็นประเด็นเมาส์ในกลุ่มนักเล่นตุ๊กตาเมื่อมีข่าวออกมาว่ามีนักแสดงสาวสองคนเผยว่าหน้าตาเล่นๆขำๆติดตลกอย่างตุ๊กกี้ ชิงร้อยตลกหญิงดาวรุ่งนั้นไม่เหมาะที่จะเล่นตุ๊กตาและไม่รับตลกเข้าร่วมแก๊งคราวนี้ถึงคิวของตุ๊กกี้ออกโรงแจกแจงประเด็นที่ถูกพูดถึงบ้างซึ่งเจ้าตัวไม่มีท่าทีคิดมากกับเรื่องราวดังกล่าวทั้งยันตนเองยังคงเล่นตุ๊กตาบรายราคาแพงเหมือนเดิมตอนนี้ก็ยังเล่นตุ๊กตาเหมือนเดิมแถมเพิ่งสั่งเพิ่มไปอีก3ตัวต้องขอบคุณข่าวมากที่ทำให้หนูมีชื่อเสียงอีกแล้วชมพู่กับน้องแตงโมยังฝากมาบอกว่าเราอย่าไปอินตามข่าวเรามีความสุขกับการเล่นตุ๊กตาของเราแตงโมดูจะหนักใจมากเราเห็นใจแตงโมกับชมพู่เพราะทั้งสองคนไม่รู้เรื่องเลยโดยเฉพาะหนูที่เป็นคนโดนก็อย่างที่บอกว่าหน้าตาแบบนี้มาเล่นตุ๊กตาราคาแพงมันก็เป็นอะไรที่น่าพูดถึงนะแต่ว่ามันไม่ได้ออกจากปากน้องเขาไงอีกทั้งตุ๊กกี้เผยว่าข่าวเรื่องนี้หนูไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คุยอะไรกับชมพู่และแตงโมก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แตงโมโทรศัพท์มาหาแต่หนูไม่ได้รับโทรศัพท์เพราะกำลังอัดรายการอยู่รู้มาว่าเขาไปขอเบอร์มาจากจักรจันทร์แล้วชมพู่ก็ฝากคนมาขอโทษคือตัวหนูไม่ได้อะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้คิดอะไรเพราะรู้ว่าข่าวมันไม่จริงสำหรับเรื่องนี้ชมพู่ก็ออกมาเปิดใจยันไม่เคยคิดแบบนั้นหรือไม่ยอมให้ตุ๊กกี้เข้าแก๊งตุ๊กตาชมหวังว่าพี่เขาจะไม่เข้าใจผิดนะคะเท่าที่ชมทราบมามีคนไปสัมภาษณ์พี่ตุ๊กกี้มาเหมือนกันรู้สึกทางนั้นจะบอกว่าลองไปเช็คข่าวให้ดีก่อนดีกว่าไหมน้องพูดจริงหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ชมขอพูดผ่านสื่อเลยว่าชมคงไม่มีโอกาสได้ไปเจอกับพี่เขาเพราะไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่อยากบอกว่าชมไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนั้นเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณค่ะ